สวัสดีครับ ตอนนี้อยู่กับช่อง My wasan ใครที่เข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับ ก่อนอื่นก็ต้องกราบขอบพระคุณทุกๆคนที่ช่วยสนับสนุนช่อง My wasan โดยการไม่กดข้ามโฆษณา และช่วยสนับสนุนโดยการกดสมัครสมาชิกสำหรับสมาชิกสามารถดูได้มากกว่า ยี่สิบ กว่าตอน วิธีการสมัครก็ง่ายๆครับ กดตรงคำว่าสมัครหรือกดที่ลิงก์ตรงคำอธิบายใต้คลิปได้ ขอความกรุณากดสมัครมากันเยอะๆนะครับ เราจะได้อยู่ด้วยกันนานๆ ลงกันแบบต่อเนื่องทุกๆวันจนถึงภาคสี่ภาคห้า เรามาดูตอนต่อไปกันเลยนะครับ
มังกรยักษ์สีทองขนาดมหึมาค่อยๆเผยให้เห็นรูปร่างอันงดงามของมันในวังวน แม้ว่ามันจะถูกกระแสวังวนปิดกั้น แต่ก็ยังเพียงพอที่จะทำให้หัวใจของทุกคนในที่เกิดเหตุตกใจ การแสดงออกของหลานมู่ซือเปลี่ยนไป เพราะเขารู้ว่าเขาจะไม่สามารถต้านทานการโจมตีที่มีความสามารถเช่นนี้ได้ แม้ว่าเขาจะสวมชุดเกราะต่อสู้ แต่เขาก็ไม่สามารถต้านทานการโจมตีนี้ได้ พลังของถังโอเหลนเติบโตขึ้นถึงขนาดนี้จริงๆงั้นเหรอ ใครจะคิดว่าสิ่งนี้จะเกิดขึ้น นอกจากผู้อาวุโสหลงแล้ว มีใครอีกบ้างที่อยู่ในที่เกิดเหตุที่สามารถต้านทานการโจมตีดังกล่าวได้ บางทีพรหมยุทธ์วิญญาณศักดิ์สิทธิ์สามารถทำเช่นนั้นได้ แต่เธอไม่ใช่วิญญาจารย์ประเภทการต่อสู้ดังนั้น เธอมักจะหลบเลี่ยงเมื่อต้องต่อสู้กับคู่ต่อสู้ที่มีความแข็งแกร่งเช่นนั้น ศิษย์ของร้านด้านในที่มีความสามารถอันทรงพลังสามารถรู้สึกถึงความกลัวจากการโจมตีของถังโอหลินได้ชัดเจนยิ่งขึ้น พวกเขาเฝ้าดูอย่างช่วยไม่ได้ ในขณะที่แสงสีทองค่อยๆหายไป และถังโอหลินก็ปรากฏตัวขึ้นบนเวทีอีกครั้ง กลุ่มคนกำลังมองมาที่เขาด้วยสายตาที่เปลี่ยนไปเล็กน้อยในตอนนี้ ในทางกลับกันสิ่งที่ตามมาก็น่าตกใจยิ่งกว่าสำหรับพวกเขา ร่างกายส่วนบนของหลงเย่เย่แกว่งไปแกว่งมาขณะที่เธอถอยหลังไปครึ่งก้าว เมื่อกี้คืออะไร เขาเพิ่งผลักผู้อาวุโสหลงไปครึ่งก้าวหรือไม่ ทันใดนั้นทั้งฉากก็ตกอยู่ในความเงียบสนิท หลงเย่เย่เป็นคนประเภทไหน เธอเป็นพรหมยุทธ์ระดับสูงสุดในโลกปัจจุบัน เธอมีวิญญาณยุทธคู่ และเธอยังเป็นพรหมยุทธ์ระดับสูงสุดที่อาวุโสที่สุดด้วยประสบการณ์มากมาย หากต้องหารือและเลือกบุคคลหมายเลขหนึ่งของโลกนี้ อาจเป็นเธอก็ได้ แม้จะมีอายุมากแต่เธอก็เกือบจะอยู่ยงคงกระพัน แต่ทว่าเธอถูกถังหลินผลักให้ถอยหลังไปครึ่งก้าว โดยที่มีฐานการฝึกฝนเพียงเจ็ดวงแหวน มันเป็นไปได้อย่างไร หอกมังกรทองตกลงบนพื้นเพื่อรองรับร่างของถังโอเหรนขณะที่หน้าอกของเขายกขึ้นอย่างรุนแรง หัวใจของเขาเต็มไปด้วยความรู้สึกที่ดีที่สุดในขณะนี้การโจมตีที่ตามมาหลังจากพลังกักเก็บทำให้จิตวิญญาณพลังวิญญาณและทุกสิ่งทุกอย่างของเขาหลอมรวมเป็นหนึ่งเดียวและเปิดการโจมตีที่ทรงพลังที่สุดเขาสามารถยืนยันได้อย่างสมบูรณ์ว่าการโจมตีของเขาก่อนหน้านี้เพียงพอที่จะต่อสู้กับอัครพรหมายุทธ นับตั้งแต่ฐานการฝึกฝนของเขาสูงขึ้นเขาไม่เคยทุ่มเทความพยายามทั้งหมดเพื่อเริ่มการโจมตีเหมือนตอนนี้ เขาอดไม่ได้ที่จะรู้สึกดีรู้สึกราวกับว่าได้ระบายทุกสิ่งในร่างกายเมื่อใส่ร่างกายและจิตใจลงไปในสิ่งนี้ยิ่งกว่านั้นตอนนี้เขาสามารถเข้าใจระดับความสามารถของเขาในลักษณะที่ลึกซึ้งยิ่งขึ้นเมื่อร่างกายของเขาอยู่ภายใต้สภาวะสูงสุดเขาสามารถเข้าใจการเปลี่ยนแปลงของความสามารถของเขาในลักษณะที่ลึกซึ้งยิ่งขึ้นและตอนนี้สามารถมองหารูปแบบการใช้งานที่ดียิ่งขึ้น แม้ว่าทักษะการหลอมรวมศักดิ์สิทธิ์จะไม่ทำร้ายเขาก่อนหน้านี้แต่มันทำให้เขารู้แจ้งไม่ต้องสงสัยเลยว่าวิญญาณยุทธการต่อสู้ของทูตสวรรค์สามารถเปิดใช้ทักษะการหลอมรวมศักดิ์สิทธิ์ได้เนื่องจากลักษณะเฉพาะของวิญญาณยุทธการต่อสู้แน่นอนว่าวิญญาณยุทธการต่อสู้ของจักรพรรดิย่างเงินครามของถังโอเรนไม่สามารถทำเช่นนี้ได้แต่สายเลือดราชามังกรทองของเขาก็มีความโดดเด่นเช่นกันดังนั้นเขาจึงสามารถอ้างอิงจากทักษะหลอมรวมศักดิ์สิทธิ์ได้ในระดับหนึ่งหรือไม่ เขาสามารถบอกได้จากสภาพของเย่เจิ้งอยู่ว่าทักษะการหลอมรวมศักดิ์สิทธิ์เป็นความสามารถที่ทำให้ร่างกายอ่อนล้าอย่างมากในทางกลับกันถังเหรินมีความกลัวอย่างน้อยที่สุดว่าร่างกายของเขาจะรับภาระหนักเกินไป มีใครอีกที่สามารถเอาชนะเขาในการแข่งขันความสามารถทางด้านร่างกาย ความสามารถในการโจมตีของเขาจะแข็งแกร่งขึ้นอย่างแน่นอนหากเขาสวมชุดเกราะต่อสู้ก่อนหน้านี้เทคนิคหอกที่เขาใช้นั้นดีที่สุดเท่าที่เขาเคยทำมาในประวัติศาสตร์ หลงเย่เย่หดฝ่ามือของเธอและพยักหน้าไปทางถังเหรินพูดขึ้นว่า เจ้าสามารถต้านทานทักษะการหลอมรวมศักดิ์สิทธิ์ได้น่าประทับใจมาก เย่เจิ้งหยูไม่มีอารมณ์ที่จะเปรียบเทียบตัวเองกับถังเหรินอีกต่อไป เขาพูดด้วยสีหน้าเศร้าสร้อยว่าเจ้ามันไม่ใช่มนุษย์เจ้ามันไม่ใช่มนุษย์อย่างแน่นอนข้าไม่อยากคุยกับเจ้าแล้ว ถังเหรินยิ้มอย่างอ่อนโยนจากนั้นเขาก็คำนับด้วยความเคารพไปที่หลงเย่เย่แล้วพูดขึ้นว่า ข้าขอขอบคุณผู้อาวุโสหลงข้ายินดีรับใช้ท่านปรมาจารย์หญิงชราคนนี้มีความสุขที่ได้เห็นความสามารถดังกล่าวเอาละนั่นคือทั้งหมดของวันนี้ทุกคนแยกย้ายไปข้างหน้าและฝึกฝนด้วยตัวเจ้าเองหลงเย่เย่กล่าวได้จากไป ถังเหรียญจ้องมองตามร่างที่จากไป ของพรหมยุทธ์มังกรแสงและมืดขณะที่เขาถอนหายใจในใจ ผู้อาวุโสหลงจะไม่ละความพยายามอย่างแท้จริงเพื่อช่วยให้ถังอูเหลนบรรลุเป้าหมาย คนอื่นไม่สามารถบอกได้แต่ถังอูเหลนจะไม่สังเกตเห็นได้อย่างไร การถอยหลังครึ่งก้าวสุดท้ายของหลงเย่เย่ไม่ได้เป็นผลมาจากการโจมตีของเขาแต่เธอถอยกลับด้วยตัวเธอเอง เราควรจะรู้ว่าพรหมยุทธ์มังกรแสงและมืดมีพละกำลังมากพอที่จะควบคุมการป้องกันโรงยิมทั้งหมดในเวลานั้นเพื่อป้องกันไม่ให้พลังงานรั่วไหลดังนั้นเธอจึงไม่สามารถต้านทานการโจมตีของถังเหรินได้อย่างไร ในช่วงเวลาที่การโจมตีของเขาปะทะเข้ากับหลงเย่เย่ถังเหรินรู้สึกราวกับว่าเขากำลังเผชิญหน้ากับแกนกลางของสวรรค์และโลกทั้งหมด ถ้าใครจะอธิบายถังเหรินว่าสูงหนึ่งร้อยเมตรในเวลานั้นหลงเย่เย่ก็รู้สึกเหมือนเป็นช่องว่างที่ไร้ก้นบึ้งในความรู้สึกของเขาหลงเย่เย่สามารถต้านทานการโจมตีของถังเหรินได้อย่างง่ายดายไม่ว่ามันจะดุร้ายและกดขี่เพียงใด นี่ไม่ใช่ปัญหาง่ายๆของความสามารถอีกต่อไป แต่เป็นเพราะความแตกต่างระหว่างระดับ ถังเหรินสงสัยว่าเขาจะต้องฝึกฝนหนักแค่ไหนเพื่อที่จะไปถึงระดับของผู้อาวุโสหลง การต่อสู้ในวันนี้สามารถอธิบายได้ว่าเต็มไปด้วยผลประโยชน์ถังเหรินไม่เพียงประหลาดใจที่ได้เรียนรู้พลังของทักษะล้อมรวมศักดิ์สิทธิ์ของเย่เจิ้งหยู เขายังปลดปล่อยตัวเองอย่างเต็มที่ระหว่างการปะทะกับผู้อาวุโสหลง เขารู้สึกเหมือนว่าเขายังมีหนทางอีกยาวไกล ในเส้นทางในอนาคตของเขาการโจมตีด้วยฝ่ามือของผู้อาวุโสหลงดูเรียบง่ายแต่ทำให้เขาเข้าใจว่าเขาต้องป้องกันตัวเองจากความอวดดีและความหุนหันพลันแล่นตลอดเวลาไม่ว่าเขาจะเติบโตเร็วแค่ไหนก็ตามและเขาจะต้องฝึกฝนให้หนักขึ้น กูเย่นานั่งอยู่ข้างเฉียนกูตงเฟิงมีการเปลี่ยนแปลงที่แปลกประหลาดในดวงตาของเธอรูม่านตาในดวงตาสีม่วงของเธอ กลายเป็นรอยกรีดในแนวตั้งทันทีเพราะเธอรู้สึกราวกับว่าเธอได้ยินเสียงของเขาในช่วงเวลานั้นก่อนหน้านี้มันเป็นเสียงคำรามที่คุ้นเคยและการเดือดของสายเลือดของเขา เขาก้าวหน้ามาถึงระดับนี้แล้วงั้นเหรอ การจ้องมองของเธอกลายเป็นสลัวเล็กน้อยทันที เขาอยู่ใกล้มากเพราะเธอไม่สามารถพบเขาได้ด้วยตัวเองเธอคิดถึงเขาจริงๆนะเออมันอยู่ตรงนี้เธอได้ยินเสียงของเฉียนกูตงเฟิงในหูของเธอกูเย่นาเพิ่งฟื้นจากความประหลาดใจของเธอเมื่อเธอขยับสายตาไปที่เวทีการประมูลล้อเข็นสีทองถูกเข็นไปยังแท่นประมูลโดยมีผ้าสีแดงคลุมสินค้าไว้สีที่แต่เดิมดูน่ารังเกียจนั้นกลมกลืนกันมากในห้องโถงหรูหราที่ตกแต่งอย่างสวยงามของตลาดประมูลพิธีกรบนเวทีมีสีหน้าตื่นเต้นพูดขึ้นว่าต่อไป เราจะประมูลชิ้นนี้ที่สามารถอธิบายได้ว่าเป็นรายการที่สำคัญที่สุดในประวัติศาสตร์ของตลาดการประมูลของเรา เราได้เตรียมการมาเป็นเวลานานแล้ว แขกผู้มีเกียรติคนสำคัญเกือบทั้งหมดในทวีปมารวมตัวกันที่นี่ ในการประมูลของเราในวันนี้ ข้าจะเป็นตัวแทนของหอประมูลเมืองเทนโต เพื่อขอบคุณการปรากฏตัวของทุกคน ข้าเชื่อว่าทุกคนเริ่มมีความวิตกกังวล จากการรอคอยอยู่แล้ว เราจะเริ่มทันที แม้ว่าแขกผู้มีเกียรติของเราจะได้เรียนรู้เกี่ยวกับรายการนี้จากทุกช่องทางแล้ว แต่ในฐานะพิธีกรข้าจะยังคงแนะนำอาวุธศักดิ์สิทธิ์ชิ้นนี้ ที่สามารถอธิบายได้ว่าเป็นสมบัติสูงสุดเท่านั้น ขณะที่เขากำลังพูด สีหน้าของผู้ประมูลก็เคร่งขรึม แสงไฟในห้องโถงสลัวลงเหลือเพียงลำแสงสีทอง ที่ส่องสว่างไปที่รถเข็นบนแท่น ของอะไรอยู่ใต้ผ้าสีแดง การประมูลจะรักษาความลับเกี่ยวกับแหล่งที่มาของรายการนี้ แต่ทว่าเราสามารถพูดได้ว่าการมีอยู่ของมัน เพียงพอที่จะมีอิทธิพลต่ออนาคต มันไม่ใช่ชิ้นส่วนของสมบัติสวรรค์และโลก หรือไม่ใช่ชิ้นส่วนของโลหะหายาก แต่เป็นสิ่งของที่ไม่มีใครรู้จักตั้งแต่ต้นกำเนิดของมันในตอนนั้น เราตั้งชื่อให้มันและเรียกมันว่า หัวใจของเทพเจ้าน้ำแข็ง พิธีกรรีบถอดผ้าสีแดงข้างตัวออกในขณะที่เขากำลังพูด ในขณะที่เขาถอดผ้าสีแดงออก สายตาของทุกคนก็ถูกดึงดูดด้วยสิ่งของที่อยู่ข้างใต้ ทุกคนสับสน มันเป็นกล่องแก้ว และไม่มีทางรู้ว่ามันทำมาจากวัสดุของแก้ว มีสิ่งที่เหมือนอัญมณีวางอยู่ข้างใน มีขนาดประมาณผลลำไยเป็นรูปหยดน้ำ มีพื้นผิวที่สวยงามนับไม่ถ้วน และมีสีฟ้าน้ำแข็ง แม้ว่าขนาดของมันจะไม่ถือว่าใหญ่นัก แต่เมื่อลำแสงสีทองส่องลงมา มันสะท้อนรังสีอันงดงามนับไม่ถ้วนที่เปลี่ยนเป็นสีฟ้าน้ำแข็ง รัศมีสีฟ้าน้ำแข็งที่พร่างพราย เปลี่ยนเป็นลำแสงที่เหมือนแสงเลเซอร์ในอากาศ และกระจายไปทั่วเวทีการแข่งขัน เพียงแค่จ้องมองไปที่การหักเหของแสง ก็ทำให้รู้สึกเย็นไปทั่วร่างกาย แม้จะดูเป็นเพชรธรรมดาธรรมดา แต่เชื่อว่าแขกผู้มีเกียรติจะมองเห็นได้ถึงความพิเศษของเพชรเม็ดนี้ ราชทินนามพรหมยุทธ์ได้เสียสละชีวิตของพวกเขาจนถึงตอนนี้ เพื่อให้ได้มันมา เราได้ตรวจสอบจุดนี้อย่างถี่ถ้วนแล้ว ข้าเชื่อว่า แขกผู้มีเกียรติของเราสามารถเข้าใจหน้าที่บางอย่างได้จากชื่อของมันใช่ ความสามารถของมันคือ ความเย็นขั้นสูงสุด เราได้ตรวจสอบด้วยอุปกรณ์ของเราว่า อุณหภูมิรอบๆหัวใจของเทพเจ้าน้ำแข็งนั้น คงที่อยู่ที่ลบสองร้อยถึงลบสองร้อยสามสิบเจ็ดองศาเซลเซียสตลอดเวลา กล่าวอีกนัยหนึ่งคืออุณหภูมิจากการกรองประมาณศูนย์สัมบูรณ์ เรามีเหตุผลที่จะเชื่อได้ว่าเป็นแกนของความเย็นในทางกลับกันเราได้ค้นพบปริมาณพลังงานที่มีอยู่หลังจากการตรวจสอบอย่างละเอียดถี่ถ้วน เนื้อหาพลังงานของมันเกี่ยวกับความเข้มของพลังงานที่เกิดขึ้นที่ศูนย์กลางของการระเบิดของกระสุนวิญญาณที่อยู่กับที่ระดับเก้าหรือระดับสิบไม่เพียงเท่านั้นพลังงานจากหัวใจของเทพเจ้าน้ำแข็งยังบริสุทธิ์เป็นลักษณะน้ำแข็งที่บริสุทธิ์ที่สุดราชทินานามพรหมยุทธ์บางคนในเก้าคนเสียชีวิตเพราะการต่อสู้เพื่อมันและยังมีอีกสามคนที่เสียชีวิตจากกระแสน้ำเย็นที่โจมตีหัวใจของพวกเขาหลังจากสัมผัสกับมันด้วยเหตุนี้ข้อเท็จจริงจึงยังคงอยู่ว่าไม่มีใครรู้วิธีใช้มันหรือพลังงานของมันจนกระทั่งทุกวันนี้แต่ทว่า เรากล้าที่จะทำนายว่าในประวัติศาสตร์ของมนุษย์ทั้งหมดมันจะเป็นหนึ่งในวัตถุดิบหลักที่ดีที่สุดในการผลิตกระสุนวิญญาณที่อยู่กับที่ระดับที่สิบสองอันที่สี่ ทั้งตลาดประมูลเกิดเสียงโห่ร้องทันทีเมื่อได้ยินคำพูดเหล่านั้น ความน่าสะพรึงกลัวของกระสุนวิญญาณที่อยู่กับที่ระดับสิบสองได้รับการพิสูจน์แล้วเมื่อเมืองซือไรเคอร์ทั้งหมดถูกถล่มโดยกระสุนวิญญาณที่อยู่กับที่ระดับสิบสอง สองลูกมีผู้มีพลังอำนาจมากมายจากโรงเรียนซือไรเคอร์และสำนักถังแต่พวกเขาไม่สามารถหยุดพลังที่น่าสะพรึงกลัวนี้ได้ ใครจะจินตนาการได้ว่าหัวใจของเทพเจ้าน้ำแข็งจะน่ากลัวเพียงใดเมื่อถูกใช้งาน ใช้มันเพื่อสร้างแกนกลางของกระสุนวิญญาณที่อยู่กับที่ระดับสิบสองอีกตัวหนึ่งงั้นเหรอคำพูดฟังดูน่าสนใจทีเดียวผู้คนที่ได้รับอนุญาตให้เข้าสู่ตลาดการประมูลในวันนี้ล้วนเป็นชนชั้นสูงจากแต่ละกองกำลังที่ยิ่งใหญ่พวกเขาเป็นพวกที่เก่งกาจหรือว่าเป็นตัวแทนของผู้มีพลังอำนาจพวกเขาทั้งหมดเข้าใจถึงความสำคัญของการครอบครองกระสุนวิญญาณที่อยู่กับที่ระดับสิบสองมันจะเป็นภัยคุกคามที่มีความสำคัญเชิงกลยุทธ์อย่างมาก
เฉียนกูตงเฟิงฟังคำแนะนำที่มีเสน่ห์ของพิธีกรขณะที่ริมฝีปากของเขาแต่เป็นรอยยิ้มเย็นๆหากเจ้าของที่แท้จริงที่อยู่เบื้องหลังการประมูลหลีกเลี่ยงการยั่วยุทางทหารเฉียนกูตงเฟิงก็ไม่จำเป็นจะต้องมาประมูลหัวใจของเทพเจ้าน้ำแข็งเป็นการส่วนตัว เขายังรับรู้ถึงเรื่องราวที่ยังไม่ได้บอกเล่าซึ่งพิธีกรไม่เคยพูดถึงหัวใจของเทพเจ้าน้ำแข็งได้รับการวิจัยโดยกองทัพและรัฐบาลนับครั้งไม่ถ้วนพิธีกรพูดถูกมันเหมาะสมอย่างยิ่งที่จะใช้เป็นแกนกลางของกระสุนวิญญาณที่อยู่กับที่ระดับสิบสอง แต่ทว่าเห็นได้ชัดว่าเป็นไปไม่ได้ที่จะทำเช่นนั้นเพราะไม่เพียงแต่อุณหภูมิจะต่ำมากเท่านั้นแต่จะไม่ผสมกับพลังงานรูปแบบอื่นด้วย ไม่มีทางใดที่จะสามารถใช้พลังงานภายในผ่านการใช้เครื่องมือวิญญาณหรือวงจรวิญญาณใดๆด้วยเหตุนี้หัวใจของเทพเจ้าน้ำแข็งจึงไม่สามารถปรากฏในตลาดประมูลได้
แน่นอน เนื่องจากเฉียนกู่ตงเฟิงอยู่ที่นี่ เขาจึงมาเพื่อสิ่งนี้ดังนั้น เขาจึงรู้ถึงจุดประสงค์ที่แท้จริงของมันโดยธรรมชาติ เมื่อมาถึงจุดนี้ เขามองไปที่กูเย่นาข้างๆ ขณะที่ริมฝีปากของเขา แตกเป็นรอยยิ้มจางๆ การแนะนำของพิธีกรใกล้จะสิ้นสุดลงแล้ว ไม่ว่าหัวใจของเทพเจ้าน้ำแข็งจะใช้งานได้หรือไม่ มีสิ่งหนึ่งที่ไม่ต้องสงสัยเลย มันคือสิ่งของที่มีคุณสมบัติธาตุน้ำแข็ง ซึ่งเป็นมาตรฐานอาวุธศักดิ์สิทธิ์อย่างแน่นอน เอาละ เราจะเริ่มการประมูลทันที ราคาเริ่มต้นคือ ห้าพัน ล้านเหรียญสหพันธรัฐ การเสนอราคาแต่ละครั้งจะต้องไม่ต่ำกว่า หนึ่งพัน ล้านเหรียญสหพันธรัฐ ไม่ต้องสงสัยเลยว่านี่เป็นจำนวนเงินมหาศาล เป็นเวลานานมากแล้วที่สหพันธ์ได้เอาสิ่งของออกมาประมูลในราคาดังกล่าวยิ่งไปกว่านั้น ยังไม่มีการยืนยันว่าหัวใจเทพเจ้าน้ำแข็งเป็นอาวุธศักดิ์สิทธิ์ที่แท้จริงหรือไม่ หากเป็นอาวุธศักดิ์สิทธิ์จริงๆ ก็ไม่มีใครคิดที่จะขายมัน จุดประสงค์ของตลาดประมูลในการทำเช่นนั้นเพื่อดึงดูดการประมูลจากกองกำลังที่ยิ่งใหญ่ทั้งหมด เพื่อให้พวกเขาหาทางใช้หัวใจของเทพเจ้าน้ำแข็งได้ ไม่ว่าจะเป็นการสร้างกระสุนวิญญาณที่อยู่กับที่ระดับ สิบสอง หรือเพื่อวัตถุประสงค์อื่น ตราบใดที่สิ่งของนี้ยังใช้งานได้ มูลค่าของมันจะเกินราคาประมูลไปมาก แขกผู้มีเกียรติของเราสามารถเริ่มการประมูลได้ พิธีกรกล่าวด้วยรอยยิ้มบนใบหน้าของเขา แต่ทว่ามีเพียงความเงียบที่น่าอึดอัดใจ หลังจากที่เขาพูดจบ ไม่มีใครเสนอราคา เนื่องจากสายตาของทุกคนจับจ้องไปที่หัวใจของเทพเจ้าน้ำแข็ง บนเวทีการประมูล ห้าพัน ล้านเหรียญสหพันธรัฐ ไม่ได้เล็กน้อยแต่อย่างใด แม้แต่เมืองที่มีอำนาจหลายแห่ง การระดมเงินสดจำนวนมากเช่นนี้ ไม่ใช่เรื่องง่าย พิธีกรไม่รีบร้อน เพราะของเกรดสูงไม่น่าจะถูกประมูลได้ง่ายๆ ราคาไม่ถือว่าสูง เมื่อพิจารณาจากพลังงานที่อยู่ในหัวใจของเทพเจ้าน้ำแข็ง มันจะไม่มีความหมายอะไรเลย แม้ว่าจะไม่มีใครเสนอราคาในท้ายที่สุดก็ตาม หัวหน้าของเขาไม่ได้บังคับให้เขาขายสินค้านี้ให้ได้ ใช้เวลาสามนาทีเต็ม ก่อนที่เขาจะเตือนทุกคนอีกครั้งว่า แขกผู้มีเกียรติของเราอาจเริ่มการประมูลได้ หกพัน ล้านเหรียญ คราวนี้มีคนจากฝูงชนเริ่มเสนอราคา ผู้ประมูลนั่งอยู่ในมุมมืดทางด้านซ้าย เอาละ หกพัน ล้านเหรียญครั้งที่หนึ่ง พิธีกรรู้สึกฮึกเหิมทันที เมื่อได้ยินว่ามีคนเสนอราคา เขาตอบกลับทันที เจ็ดพัน ล้านเหรียญ มีการเสนอราคาอีกครั้ง ขั้นตอนที่สำคัญที่สุดหลังจากได้รับหัวใจแห่งเทพเจ้าน้ำแข็ง คือการทำวิจัยเพื่อเรียนรู้หน้าที่และวิธีการใช้งานของมัน เช่นเดียวกับที่เฉียนกู่ตงเฟิงและผู้ประมูลส่วนใหญ่ในที่นี้ วันนี้ทราบดีว่ากองทัพยังไม่สามารถไขความลึกลับของหัวใจเทพเจ้าน้ำแข็งได้ แต่พวกเขาก็ยังหวังว่าจะนำมันกลับไปศึกษาเพิ่มเติม เฉียนกู่ตงเฟิงพูดถูก ถ้ามีคนค้นพบวิธีการใช้หัวใจเทพเจ้าน้ำแข็ง ก็ยังถือว่าคุ้มค่าที่จะจ่ายเงินแม้แต่ล้านล้าน อาวุธศักดิ์สิทธิ์ไม่ใช่สิ่งที่จะได้มาบ่อยๆ เฉียนกู่ตงเฟิงไม่รีบร้อนที่จะเสนอราคา แต่เขามองด้วยสายตาเย็นชา ในขณะที่คนอื่นๆต่อสู้เพื่อมัน โดยธรรมชาติแล้ว การประมูลสิ่งของที่มีค่าเช่นนี้ ไม่ใช่สิ่งที่ทุกคนสามารถเข้าร่วมได้ มีคนกลุ่มเล็กมากที่สามารถเข้าร่วมการประมูลได้ มีเพียงตัวแทนจากสี่ตระกูลเท่านั้น ที่เสนอราคาเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง และในไม่ช้ามันก็เพิ่มไปถึง แปดพัน ล้านเหรียญสหพันธรัฐ ราคาไม่ถือว่าสูงเกินไป เมื่อพิจารณาจากพลังงานที่มีอยู่ในหัวใจของเทพเจ้าน้ำแข็ง แต่ทว่าผู้เข้าร่วมการประมูลไม่ได้กระตือรือร้นเกินไป เพราะความจริงก็คือไม่มีใครรู้ว่าจะใช้ประโยชน์จากพลังงานนี้ได้อย่างไร
เหตุการณ์จะเป็นอย่างไร โปรดติดตามได้ในคลิปหน้านะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับวันนี้ ใครที่เข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตามและก็กดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับ เพื่อที่ท่านจะได้ไม่พลาดเวลาที่ผมลงคลิปใหม่ๆ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีครับ